โอ้ยสุดยอดได้กองเอาเดี๋ยวลงนำเลยไปมันบอกไปนำบอกฮะ
โอ้เจ๊งเลยดิ
น่าเห็นบ่ สุดยอดที่ได้ ถ่ายแล้วบ่นี่ถ่ายแล้ว สวัสดีครับผม ทุกคนครับเจอกันอีกแล้วครับวันนี้กับน้าเอลครับผม นี่เพื่อนครับ เพื่ <laughs> อนผมครับสวัสดีนะครับผม วันนี้ผมมาพามาดูพืชผักสวนครัวนะครับผม ใช้เศรษฐกิจแบบพอเพียง ดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับผมปลูกทำเองกินเองครับ นี่ เอายังไง นี่ครับเห็นไหมพวกพริกนะครับผมพวกพริก พวกต้นหอม อันนี้อะไรเนาะต้นหอมเนาะ ใส่ขี้ไก่ตายเลยครับ <laughs> นี่ครับผมนี่เห็นไหมครับเล็กๆครับปลูกกินเองครับประหยัดครับ นี่ ดูนั่นมักลิ้นฟ้าครับนะ หรือว่าเพกานะครับ แถวบ้านผมหมากริมไหมครับ <laughs> นี่ นี่ครับผม อันอันนี้พักยังเฮ้ยพักยังเฮ้ยนี่ พักยังนี่ พักยังอะไรพัก ผักกาดหินเลยเนาะ ผักกาดน้อยแถวบ้านเรียกผักกาดน้อยครับแต่ถ้าที่อื่นเขาก็เรียกผักกาดหินนะครับผม นี่ มีควายด้วยนะดูครับทั้งลูกทั้งแม่ครับ อืมนี่ครับอยู่แบบพอเพียงครับแต่สถานที่ไม่ค่อยพอเพียงครับกว้างใหญ่มโหฬาร นี่ครับ มีพริกมีอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูช็อตเด็ด มีถั่วด้วยเนี่ยขนาดเล็กๆแค่นี้นะ นี่เถียงนาน้อยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอะไรเด็ดบ้างวันนี้ ลงมานี่ครับ ฝนกำลังลงครับตอนนี้ลงไปปล่อย เนี่ย เห็นไหม นี่กำลังทำนี่ ลดค่าใช้จ่ายไอ้ช็อตเด็ดแต่มันไม่เด็ดครับ อันนี้ต้นมะนาวเว้ย มะนาวครับ อันนี้ต้นยังนี่
เป็นว่านมาว่านที่มันเขาใช้พวกอสารพิษ
โอ้ฟันแทงไม่เข้าครับว่านนี้ <laughs> นี่ครับ อ๋อ ที่ช็อตเด็ดของผมคือมะละกอที่ อันนี้คือมะละกอตอนเว้ย
ล้ม
โอ้พอมันล้มมันก็เป็นแบบนี้เนาะ นี่ครับโหดูลูกมันนะดูสิครับลูกมันเยอะเกินฮะ เห็นไหมครับนี่ นี่คือช็อตเด็ดของผมให้ดูวันนี้ เท่าแขนครับ เท่าแขนผมเนี่ยเห็นไหมครับนี่ นี่อันนี้ต้นอะไร ชมพู่โห กี่ปี
สองปีแล้ว
สองปีโหนี่ครับผมนี่ครับ เนี่ย มีพวกต้นขนุนหรือบักมี่บ้านผมนี่แหละครับ นี่มีสระน้ำมีควายลงไปอยู่ครับนะ โอ้โหความสุขอย่างนี้แบบอยู่แบบพอเพียงครับ ใช่สว่าง มีไก่ด้วย นี่ครับเพื่อนๆครับผมชอบสไตล์แบบนี้เลย เนี่ยอีกสองสามปีผมก็จะกลับมาอยู่บ้านแล้วครับ เพราะอยู่กรุงเทพตอนนี้มีแต่ตายกับตายครับ ก็วันนี้ก็ขอคลิปสั้นๆนะครับผม เนี่ยชมบรรยากาศไปขอดูแค่นี้ก่อนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆให้ดูโอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ